มาของกำไลน้ำดื่มนะคะ ที่หลายท่านสงสัยหลังจากได้ลงคลิปไปแล้วว่า อ่ากำไลน้ำดื่มมาจากไสนี่คือโรงน้ำนะคะ
ไม่ใช่ต่อวัน
โรงน้ำดื่มชุมชนของเรา ก็สิระบบ
ไม่ใช่กอง
คือตัวทั่วไปมาตรฐาน
เปลี่ยนทุกวัน
ผ่านการกลั่นกรอง
ทุกทุกเดือนทุกเดือน
ถูกวิธี วิ
หรือเราไปเราไปทำความสะอาด
ถีสุขลักษณะเมื่อทุกอย่างนะคะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่กี่ไม่กี่บาทเองยี่สิบสามสิบอ่าสามสิบบาท
นี่ก็คือ โรงน้ำของเรานะคะ
แล้วก็อ๋อมันมันมีระบบกรองตัวนี้ด้วยอันนี้กรองกรอง
ครับ
ตรงนี้ไว้กรอกขวด
ตั้งต้น
กองตั้งต้นแล้วก็มากองเอา
กรอกขวดเวลามีกิจกรรมมีงานวัน
ไอ้
ไปเห็นโรงทานก็สิเอากอเอาขวดมากรอกเอานะคะ
เยอะนะกรองเอาเลย
แมนค่ะ เอาไปเอาไปวัดไปถวายวัดไปลงทานนะคะ
ซื้อไส้มาอย่างนี้ป้า
อันนี้คือจุดที่หยอดเหรียญ
โอ้ พี่บอย
จุดที่หยอดเหรียญห้าบาท เอาหัวหน้าบอยมาดูเลย หยอดเหรียญห้าบาท
อีกห้าปีเกษียณเอาเลยพี่บอย
อ่า เอาไปทำเวลาเกษียณสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ยังไม่เกษียณก็ทำได้ค่ะ
เฮ้ยเปิดไปท่านหยอดเหรียญแล้วไหมวะนี่
อ่า อ่าหยอด
หยอดกี่บาทนี่
ไม่หยอดห้าบาทค่ะหยอดห้าบาทอ่า
เอามึงหาบาทมันมันจะได้หลายสมัย
กดชึบ อันนี้คือกทบ
ห้าบาทเลย
นี่ค่ะกทบชาติกทบบ้านขี้ตุน กองทุนของบ้านขี้ตุน แจกถังถูกเงื่อนค่ะ แจกให้มากอก
อ่า